ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เรามีเครื่อง เกี่ยวข้าวแบบเดินตามนะครับ ติดตั้งแบบโรงงานมานำเสนอนะครับรุ่น เอ อาร์ หนึ่งสองศูนย์ แอล ทั้งสองเครื่องเลยครับนะครับเครื่อง นะครับอันนี้เป็นเครื่องจากโรงงานนะครับนะครับ ดูสภาพเครื่องแล้วก็ การใช้งานครับฟันเฟืองนะครับได้ทำการรับและเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยเครื่องก็ตามโรง ของโรงงานเลยนะครับนะครับใครที่สนใจก็ สามารถติดต่อได้ที่คุณบุญธรรมกรัมมาครับนะครับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า เก้า หนึ่ง สอง เก้า สาม สาม นะครับนะครับดูสภาพเครื่องนะครับนะ สภาพตัวรถ พร้อมที่จะใช้งานได้เลยนะครับผมนะครับ มีทั้งสอง อ่าเครื่องเลยครับนะครับ ดูเครื่องนะครับให้ดูชัดๆเลยนะครับว่า นะพร้อมที่ซื้อไปแล้วไม่ผิดหวังครับนะครับ